สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับพามาดูลอบใหญ่นะครับติด แม่น้ำสายนี้แม่น้ำ จาก อู่ทองนะครับลงสู่แม่น้ำจระเข้ถ้ามาอยู่แถวนี้ก็แม่น้ำ แถวแถวแม่น้ำอะไรนะเขาเรียกว่าหัวทำนบ นะครับนี่ นะตอนนี้ให้มัดตรงเลยอะมัดไว้อะในตอนนี้กำลังจะขึ้นช่วยกันลากขึ้นครับเพราะมันหนักมาก นะครับนี่ แล้วช่วยลากเลยนะ ฟังเปล่า ช่วยลากรอบหน่อย นี่ก็มาวานคนข้างๆไงช่วยลากนะ ลุงดำก็ไม่ไหวแล้วแก่แล้ว อันนี้ก็ดูก็ตกเบ็ดตกอะไรนี่ก็ลองเอารอบนี้ขึ้นมาก่อน นี่ผักตบชวาน้ำนี่ก็ลดนะแต่ก่อนนี่ท่วมถนนเส้นนี้นะท่วมสะพานเลย ตอนนี้ก็น้ำลดประมาณสัก2 เมตร ลดได้ตอนนั้นก็ท่วมข้ามถนนฝั่งนั้น นี่ก็อย่างนี้ พอตบชวานี่ก็มาออกันก่อน ถ้าเราน้ำลดสัก หน่อยหนึ่งก็มันก็จะดีนะครับ แต่ตอนนี้น้ำที่สุพรรณบุรีก็นิ่งเลยนะครับเขาปิดประตูน้ำไว้ แต่เขารอให้น้ำแถวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เข้าไปในกรุงเทพก่อน น้ำบ้านเราก็นิ่งนี่ไม่ไหลแล้วครับไหลน้อยมากแล้วครับปิดประตูน้ำไว้นี่กำลังจะเอาลอบขึ้นครับ ติดคลองน้ำนี่ประมาณ10 กว่าวันแล้วครับนี่ โอ้โหนานจัดถ้าเป็นปลาก็ตายห่ามาแล้ว นะครับตอนนี้ก็ดูโอ้โห น้ำตอนแรกก็ตั้งไว้ตรงนี้ตรงไอ้เชือกตรงเนี้ย ตัดเชือกเลยตัดเชือกเลยไอ้เชือกที่คาไว้อะ มันติดอะไรอยู่เปล่าลองดูดิ ลองงมดูมันติดอะไรอยู่ไหมลองดูดิ นี่ลากกำลังลากขึ้นนะอยู่ข้างบนก็2 คนนะครับ วานพี่เขามาตกเบ็ดนะช่วยลากนะครับ มันติดอะไรบ้างมันติด อะไรงาอะไรลองดูด้วยไปดูงาคำดูหน่อย มันติดไอ้คนมัดไอ้คนดักคนหนึ่งไอ้คนกู้อีกคนหนึ่ง เขาบอกมันใส่เฟือกไว้จริงเปล่าไม่รู้ นี่ นะครับลากขึ้นมาเนี่ย มันติดอะไรบ้างเนอะ ไม่รู้ได้ปลาไม่ได้ปลาครับตอนนี้ลงถ้าได้ปลาสงสัยจะตายแล้ว นี่เจ๊ก็ใจดีนะครับให้แฟนมาช่วย นี่ก็ดักตกปลาได้เหมือนกันนี่ พอได้นะครับนี่ สูตรอะไรเจ๊นี่สูตรลำกับอะไรนะ
สูตรลำ
ลำกับอะไร
ลำ ลำกับไส้เดือน
ลำก็ไส้เดือนนะตรงนี้ปลาได้เพิ่งมาเขาก็ได้ปลาเหมือนกัน ลำก็ไส้เดือนนะครับตอนนี้ เอาลองขึ้นมาได้ใช้ได้ไหมมันเล็กๆหน่อยเดียวยังหลบ เล็กนิดเดียว ใช้ไม้ไผ่ ประมาณนี่เนี่ย เอาใช้ไม้ไผ่ลำหนึ่งอะแต่เล็กนิดเดียว เอา
ล้อมันใหญ่
ลองดู
เอาดึง
เอาเลยก็ขึ้นมา ลองดึงดิ
ไม่ติดอะไร
ใส่นี่เชือกนี้ดึงนี่เนี่ยเอามัดอย่างเงี้ยมัดเชือกเนี้ย มัดอย่างนั้นเจ็บตายนี่ทำงี้
เอาไป
เนี่ย
ดึงมันล้าง
นี่เจ็บอย่าเนี่ย ม้วนแบบเชือกควายนะ แล้วก็ม้วนใส่แล้วก็ดึงกระตุกเข้ามา นี่แหละ นั่นแหละมา นี่อยู่ในน้ำอยู่ประมาณ10 กว่าวันก็เพิ่งออกมาเนี่ยตอนแรกก็ตั้งอยู่บริเวณเนี้ยทีนี้ก็ไหลไปในตบชวาน ไหลไปก็ทำอะไรไม่ได้น้ำขึ้นมาสูงสุดก็ที่ผมยืนตรงนี้ลุงดำยืนตรงนี้ ตรงเนี้ยปิมๆนี่ ท่วมสะพานนี่เขามาล้างรถตรงนี้ ปิมๆอยู่ด้านนี้ จะข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นเลยแล้ว ดูรอบนู้นมีตะกี้โคลนเต็มเลย นะครับนี่ นั่นรอบใหญ่ เอามา โอ้โหเมจากคุณเอ้ยกูว่า เอาเนี่ยต้องไปล้างอยู่ เอาลองดึงก่อนไหมยกลงก่อนได้ไหมนั่นนะ เล็กนิดเดียวผมทำเองอะ ฝีมือลุงดำทำเองดูดิ ดูคนกี่คนเลยโดนยกเนี่ย โอ้โหดูดิ ไอ้นี่มันเยอะจัดไอ้น้ำมันแรงแล้วทีนี้มันล้มตะแคงโอ้ไม่ไหวแล้วมันไม่มีที่กักนั่น เนี่ยดูปลาดูนั่นด้วย ไม่มีปลาหรอกเพราะมันล่อมเป็นอย่างนั้น โอ้โหดู มันไม่มีตัวล่อตัวกักก็สบายยากแล้วเนี่ย นั่นแหละ เอาละเอาขยับมาลองใส่ซาเล้งหาซาเล้งใส่ดิ ตอนนี้นี่ นะครับตอนนี้ก็ให้ดูลอบใหญ่ขึ้นมาน้ำท่วมไป10 กว่าวันแล้วครับ น้ำท่วมก็จากสะพานนี่ท่วมหมดแล้วมาถึงตรงนี้ เนี่ยสะพานนี่ก็เรามองไม่เห็นแล้วครับดูฝั่ง อันนี้เพิ่งยุบได้ประมาณ2 วันเนี่ยเลยก็เอาลอบกลับก่อน นะครับต้องไปล้างน้ำอะไรก่อน นะครับเนี่ยลอบใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ใหญ่กว่าซาเล้งอีกนะครับเนี่ย นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับลอบใหญ่ขึ้นและ10 กว่าวันน้ำท่วม ดีนะไม่พัดไปกรุงเทพสวัสดีครับ